ผลการจัดประสบการณ์การเรียนการสอนสำหรับเด็กปฐมวัย ภายใต้โครงการ Mini English Program หรือห้องเรียน MEP ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้องเรียน MEP จัดประสบการณ์การเรียนการสอนโดย Teacher แจ็คกี้ และมีคุณครูประจำชั้น ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ได้แก่คุณครูยู และคุณครูน้ำผึ้ง ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ได้แก่คุณครูหมวย และคุณครูใหม่ ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สาม ได้แก่คุณครูเกต และคุณครูแนน ขอบข่ายการปฏิบัติงานด้านการเรียนการสอน Teacher แจ็คกี้ได้ออกแบบการจัดประสบการณ์ให้สอดคล้องกับวัยและวุฒิภาวะของเด็ก ผลิตสื่อการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับหน่วยการจัดประสบการณ์ จัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ และมีการวัดประเมินผลเด็กเป็นรายบุคคลทุกสัปดาห์ การจัดประสบการณ์ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง เด็กๆได้เรียนรู้ผ่านหน่วยการจัดประสบการณ์ อาทิเช่น greeting numbers color shapes water earth body part let's go to the beach ซึ่งเด็กๆจะได้เรียนรู้คำศัพท์ในทุกสัปดาห์ เราไปชมบรรยากาศในห้องเรียนพร้อมกันค่ะ
Running, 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 running. Now we stop. Now we stop. Good.
Okay, let's get ready. Quiet now and tiptoe. Tiptoe, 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 tiptoe. Hop, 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 hop. Running, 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 running. Now we stop. Now we stop.
Shake, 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 shake. And stop. And she meets the wolf. That's right. Say wolf. Yes, that's right. The wolf runs, runs, runs through the house. And he gobbles the grandma up. Oh, but he puts on the grandma's hat
Grandma.
and puts On the grandma's ชุดนอนด้วย nightgown ใช่ไหม
คุณยายใส่ชุดนอนแล้วก็
That's right.
การจัดประสบการณ์ ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง เด็กๆจะได้เรียนรู้คำศัพท์ที่เพิ่มขึ้น จากระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง พร้อมทั้งการฝึกสนทนาประโยคคำศัพท์ต่างๆ ประโยคการสนทนาโต้ตอบ อาทิเช่นหน่วย numbers tangram
Your feet.
Wiggle your fingers, wiggle your toes, wiggle your ears, wiggle your nose. It's time to wake up. It's time to wake up and go crazy.
Jump, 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 jump.
Ready? There is a T V. A T V. Where's the T V? Earth, where's the T V? Wow! Great job, Earth. Okay, Earth, right. There is a T V.
T V.
That's right. There's a T V. From Thailand. T V. Bend. Bend.
Bend.
I can spin. Spin. I can dance.
การจัดประสบการณ์ ระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม ระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม เด็กๆจะได้เรียนรู้คำศัพท์ และการฝึกสนทนา conversation การสนทนาโต้ตอบในประโยคที่ยาวขึ้น แล้วใช้คำศัพท์ที่ยากขึ้นกว่าระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
To wiggle, wiggle your fingers high in the sky, we're ready to wiggle, wiggle your ears and wiggle your eyes, we're ready to wiggle.
Make a nice sound when you hit them. Hit.
Bounce.
Ooh, very good. That's right. Bounce. Which one? Which one is the biggest planet? Biggest planet. Find one. Biggest planet. Biggest. Oh, What about the planets down here? Which one's the biggest?
ได้เรียนรู้ผ่านการจัดประสบการณ์ในรูปแบบออนไซต์แล้ว ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทางโรงเรียนยังได้จัดให้ Teacher เจกกี้สอนหรือจัดประสบการณ์ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ Meeting นะคะ จากนี้ Teacher เจกกี้ยังได้จัดทำช่อง YouTube ชื่อว่าสวัสดีเด่นชัยขึ้นมา การสอนออนไลน์แล้ว Teacher ยังได้ส่งคลิปวิดีโอ หรือลิงก์วิดีโอต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับหน่วยการจัดประสบการณ์ให้กับผู้ปกครอง และนักเรียนอย่างสม่ำเสมอผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์
Are going to read a story. Ah, very good. It's called Busy Boats. Yeah, that's right. Can you say boats? Are going to
เป้าหมายของการส่งเสริมพัฒนาเด็ก ภายใต้โครงการ Mini English Program เพื่อฝึกให้เด็กกล้าสนทนาโต้ตอบ กล้าแสดงออก เรียนรู้คำศัพท์ที่ใกล้ตัว ไปหาคำศัพท์ที่ไกลตัว เรียนรู้ผ่านการเล่นเกม เพลง นิทาน ที่สำคัญคือ เด็กๆจะได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมกิจกรรมของเด็กๆ ภายใต้โครงการ Mini English Program ในครั้งนี้นะคะ หากผู้ปกครองท่านใดมีข้อเสนอหรือคำติชม สามารถส่งข้อความมาทางแอปพลิเคชัน ไลน์ กลุ่มห้อง MEP ของเราได้นะคะ